ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA XMAX 300 ครับตัวนี้จะเป็นตัวโฉมเก่าโฉมแรกนะครับวันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการก็คือไฟหรี่เลี้ยวครับชุดคู่หน้าครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับซึ่งของเดิมจะเป็นหลอดไส้ไฟเลี้ยวตรงนี้ครับจะ ไม่ติดครับจะไม่มีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับจะติดก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวปกตินะครับแล้วก็เป็นหลอดไส้จะค่อนข้างกินไฟครับอันนี้เราทำเป็นวงจรแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ด้วยทั้งสองข้างเลยนะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจมาจะติดเป็นไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะ ครับไอ้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวก็จะเป็นสีเดียวกับไฟหน้ารถนะครับซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะครับตัวนี้นะครับ ให้ดูได้หลายมุมครับว่าสว่างชัดเจนกว่าเดิมครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มมิติในการมองเห็นตัวรถครับชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับที่สำคัญครับจะประหยัดไฟด้วยครับเพราะว่าเป็นหลอด LED นะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นกระพริบเป็นสีส้มนะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะ ติดเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมครับเหมือนกันเลยครับทั้งสองข้างครับเมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟพามาของเดิมที่รถก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ xmax 300 ครับตัวโฉมเก่าโฉมแรกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ